สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ ของครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับ วันนี้ผมเชฟเติมสุพรรณแล้วก็พาคุณพ่อมาทำอาหารด้วยนะครับ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆเช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นเมนูผัดหอยลายนะครับ ก็ขออนุญาตให้คุณพ่อมาทำอาหารลงในเพจของเชฟแต่งด้วยนะครับ คือตอนนี้เชฟแต่งเสียชีวิตไปได้ประมาณ 15 วันแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและยังรับชมอยู่ตลอดนะครับ ก็เชิญรับชมได้เลยนะครับ
ครับ เชิญครับอยู่ก็จะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปเจียว
นี่ครับตั้งเตาให้ร้อนแล้วนะครับ อันนี้เป็นครัวบ้านๆเช่นเคยนะครับ
บ้านเรากินกันอย่างเงี้ย
นี่ครับ อันนี้เป็นคุณพ่อนะครับ คุณพ่อของเชฟแต่งเชฟเติมนะครับ ก็เริ่มต้นจากกระเทียมสับนะครับ ตั้งน้ำมันแล้วก็ผัดกับกระเทียม
นะครับลายตัวเบิ้มเลย
ก็คุณพ่อเชฟตอนนี้อายุ 73 ย่าง 74 ปีนะครับ 73 ย่าง 74 ขวบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตามวัยนะครับ นี่แต่ก็ยังผัดทำกับข้าวได้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวผมก็จะเตรียมข้าวสวยร้อนๆรอเลยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA ด้วยนะครับ คือตอนนี้เจ้าของเพจที่ก่อตั้งเพจนะครับเชฟแต่ง USA ได้เสียชีวิตลงได้ 15 วันแล้วนะครับ ตอนนี้ครอบครัวก็เลยมาต้องออกมาทำเพจแทนนะครับ นี่นะครับหอยลายตัวใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นคุณพ่อนะครับ คุณพ่อของเชฟเติมเชฟแต่งนะครับ ฝากติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เป็นอาหารที่เราทำกินกันในบ้านนะครับ
นี่ครับ นี่ครับก็ผัดหอยลาย ผัดหอยลายนะครับ ครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์1ไลค์นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็ปรุงรสนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ นี่ครับ เชฟใหญ่มาเองนะครับ วันนี้เชฟใหญ่มาเองครับ ก็คือคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเชฟเติมเชฟแต่งนะครับท่ายโดยเชฟเติมนะครับ นี่ครับใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะครับ เป็นง่ายๆเมนูง่ายๆนะครับบ้านๆก็สามารถ ทำตามทานได้เลยนะครับ
เพราะเราทำทานกันแล้วอยู่แล้วในบ้านนะครับ
นี่ครับคุณพ่อ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผานะครับ นี่ น้ำพริกเผาใส่ลงไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์นะครับพี่ๆครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ เพจครัวแต่งศรีมณีเด้ง by เชฟแต่ง USA ด้วยนะครับ นี่ครับผัดหอยลายนะครับ
เต้าหู้สักหน่อยครับมันจะได้ไม่เค็มจัด
เต้าเจี้ยวนะครับเต้าเจี้ยวหน่อยหนึ่ง ใส่เต้าเจี้ยวอีกหน่อยหนึ่งนะครับนิดอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ คืออาหารไทยไม่มีสูตรที่ตายตัวนะครับ ก็แล้วแต่รสชาติที่ชอบนะครับ นี่ครับ ใส่น้ำลงไปนะครับนี่
น้ำตาลทราย
ขนมไหมพ่อขนม
ครับ ใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับน้ำเปล่านะครับ
ครับในระหว่างที่รอนี่ผม มีของดีมาครับ ขนมกลีบลำดวนครับ
มันเกล็ด
แล้วคอนเฟก
นี่พรีเซนเตอร์ขนมคนใหม่นะครับอุดหนุนได้นะครับกลีบลำดวนและคอนเฟกแล้วก็น้ำพริกแล้วก็ปลาสลิดยังมีจำหน่ายตลอดนะครับนี่
อันนี้70 บาท ไม่รวมค่าส่งและนี่100 บาท ครับตามที่ FC เคยทานนั่นแหละครับ ครับ สั่งมาได้ เราจะจัดส่งให้อย่างเรียบร้อยครับ
ครับก็ขนมนะครับสั่งได้นะครับนี่ครับแล้วก็ ช่วงรอหอยครับก็เลยให้พ่อเป็นพรีเซนเตอร์ขนมไปด้วยนะครับ
เป็นชงใช่ไหม
นี่ครับ เชฟใหญ่นะครับวันนี้เชฟใหญ่ผัดหอยลายนะครับ
น้ำตาลทราย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านที่เป็นแฟนเพจที่เป็น FC นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนครับ
น้ำตาลทรายหน่อยครับมากแล้วเบาหวานกำเริบ
นี่ครับ นี่ครับใส่น้ำตาลทรายหน่อยนะครับมากมากไม่ดีนะครับพ่อบอกมากแล้วเดี๋ยวเบาหวานกำเริบนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยนะครับ ก็สีสันก็เริ่มน่ากินแล้วครับผัดหอยลายน้ำพริกเผานะครับ ก็น่าจะสุกแล้วครับ ชิมอีกทีหนึ่งครับนี่เชฟชิมอีกทีหนึ่งครับเพื่อความชัวร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆครับคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวธนวันนะครับคือเราตอนนี้เราสูญเสีย เสาหลักถือว่าเป็นเสาหลักได้เลยครับเชฟแต่ง USA นะครับนี่ครับใส่น้ำตาลอีกหน่อยงั้นไม่หวานนะครับ วันนี้เชฟใหญ่มาโชว์การทำอาหารเองนะครับแบบบ้านๆนะครับครัวบ้านๆสไตล์เชฟแต่ง USA นะครับเพื่อระลึกถึงเชฟแต่ง USA นะครับแล้วก็เพื่อให้เพจเคลื่อนไหวต่อไปนะครับ
อาหารของผมก็คงง่ายๆครับ ที่ทำทานกันในครอบครัวครับ
นี่ครับ ต่อไปก็เป็น ใบโหระพานะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมหน่อยนะครับนี่ อย่างสุดท้ายนะครับใบโหระพาพอหอยได้ที่แล้วก็ใส่ใบโหระพานะครับ เชฟเตรียมนะครับเชฟเตรียมใส่ใบโหระพาแล้วครับ
เอาละครับ ไม่ต้องน้ำนั่นนะคลุกคลิกคลุกคลิก สีขาวเซลล์ คลุกคลิกที่ไหนน้ำจึง
เก้า เก้า
นี่ครับ หน้าตาผัดหอยลายนะครับ
ปิดเตาไปหมดเลยจาน
ปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่
ใส่จาน
แก๊ส
ตักใส่จาน จานอยู่นู่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ เชฟเราอายุ 73 ขวบแล้ว ย่าง 74 ขวบแล้วนะครับ เชฟ
ให้มันอ่อนหวานไว้ก่อนเบาถ้าหนักหวานแล้วเดี๋ยวมันจะแก้ยากครับอะไรก็แล้วแต่ในกับข้าวนี่
เรียบร้อยครับพ่อถือจานนะครับ ถือคู่หน่อยครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผัดหอยลายพริกเผานะครับ สวัสดีครับ ให้คุณพ่อ bye bye เหมือนเชฟแต่งหน่อยนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ